คุณธนกรชี้ว่ากฎกระทรวงของรัฐบาลครอบคลุมแล้วเรื่องพรบสุราก้าวหน้ามันเสรีเกินไปหวั่นจะกระทบเศรษฐกิจโดยรวม วันนี้คุณธนกรเนี่ยชี้แจงนะเป็นปากเป็นเสียงแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาชี้ว่ากฎกระทรวงของรัฐบาลครอบคลุมแล้วนะครับสำหรับเรื่องอะไรล่ะเรื่องพรบสุราก้าวหน้ามันเสรีเกินไปหวั่นจะกระทบเศรษฐกิจโดยรวมมันไม่ใช่โดยรวมนะครับมันกระทบเศรษฐกิจของผู้ผลิตสุรารายใหญ่ที่ผูกขาด ผ่านกฎหมายแต่เป็นกฎหมายที่อะไรครับที่มันไม่ยุติธรรมกับประชาชนคนไทยนะครับแต่คุณธนกรบอกว่าโอเคละแบบนี้มันดีอยู่แล้วนะครับธนกรวังบุญคงชนะครับ เป็นปากเป็นเสียงให้พลเอกประยุทธ์วันนี้นะฮะสามพฤศจิกายน คุณธนกรสสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐในเวลานี้นะครับก็ไม่ได้แถลงแทนพลเอกประยุทธ์เสียทีเดียวแต่ว่ามาแถลงในนามของฝ่ายหนุนประยุทธ์เหมือนเคย นะครับเพราะว่าเป็นสสบัญชีรายชื่อแบบ ปีสุดท้ายของพลังประชารัฐแล้วได้กล่าวถึงกรณีที่สภาเนี่ยมีมติคว่ำร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตฉบับที่ที่แก้ไขนี่นะครับหรือที่หลายคนเรียกว่าพรบสุราก้าวหน้าก็อยากให้ฝ่ายค้านเนี่ยเปิดใจรับฟังความห่วงใยจากที่ประชุมสภาบ้างเพราะหากเรื่องไหนที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อสร้างรายได้ให้ชุมชนนั้นรัฐบาลก็พร้อมนะครับจะสนับสนุนอย่างเต็มที่อยู่แล้วแต่ว่าพรบสุราก้าวหน้านั้นเห็นได้ชัดเจนว่ายังมีจุดบกพร่องอยู่หลายจุดนะครับที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างมากเอาถามอย่างเงี้ยแล้วกฎหมายกัญชานั่นนะ นะครับ ผลกระทบเห็นกันคาตาอยู่ยังได้เลยนะครับแต่นี่ใช้เหตุผลบอกว่ามีข้อบกพร่องอยู่หลายจุดซึ่งรัฐบาลก็ได้ระบุเงื่อนไขเพื่อลดผลกระทบต่างๆดังกล่าวในกฎกระทรวงแล้วไงเนี่ยกฎกระทรวงมันดีอยู่แล้ว นะแล้วเงื่อนไขเหล่านี้ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนโดยแท้จริง ดังนั้นอย่ามัวใช้วาทะกล่าวหาว่าเงื่อนไขเหล่านั้นนะครับทำให้ไม่เป็นการเปิดเสรีอย่างแท้จริง ธนกรยังบอกว่า ส่วนตัวเนี่ยมองว่าควรจะเปิดโอกาสในการผลิตและก็จำหน่ายสุราและก็เบียร์แต่ไม่ควรใช้อิสระมากเกินไปจนไม่มีขอบเขตตามพรบสุราก้าวหน้าก็ต้องยอมรับว่าสุราส่งผลกระทบต่อสังคมต่อศีลธรรมเป็นคนมีศีลมีธรรมกันเสียอย่างนั้นครับซีกฝั่งพปชรโดยปากธนกรส่งผลต่อสุขภาพกันเสียอย่างนั้นครับและกระจายตัวการผลิตไปยังทุกบ้านเรือนทุกท้องถิ่นสุราเบียร์มีราคาถูกลงอ่ะถูกลงก็ไม่ได้นะครับกระจายตัวทุกท้องถิ่นก็ไม่ได้ งั้นไปยุบร้านค้าส่งเหล้าเบียร์ไหมฮะไปยุบร้านค้าส่งไอ้พวกบรรดายี่ปัวซาปัวที่ส่งไปเหล้าเบียร์ไอ้พวกที่ ผูกขาดเป็นเจ้าส่งประจำจังหวัดแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าไหมครับ นะของพวกบรรดายี่ห้อสัตว์ใหญ่ทั้งหลายสัตว์ในตำนานทั้งหลายฮะ แกบอกว่าทำให้การเข้าถึงการถึงสุราเนี่ยง่ายขึ้นทุกพื้นที่โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนและครอบครัวที่อ่อนไหวต่อปัญหาสุราซึ่งสุดท้ายจะหนีไม่พ้นนะฮะปัญหาเดิมๆคือปัญหาครอบครัวการเมาแล้วขับการทะเลาะวิวาท ดังนั้นรัฐบาลจึงมีความห่วงใยในเรื่องนี้พรบสุราก้าวหน้าแม้ว่าอาจจะแก้ไขการผูกขาดได้แต่กลายเป็น นะมองว่ามองข้ามผลกระทบไปที่เกิดขึ้นต่อสังคมในอนาคต ซึ่งขณะ กฎกระทรวงนี้ก็ได้แก้จุดอ่อนไปแล้วนะครับโดยหัวใจของการแก้ก็แบ่งเป็นสองส่วนนะหนึ่งคือการปลดล็อกทุนจดทะเบียนและกำลังการผลิตให้รายย่อยทำได้ และสองเนี่ยเงื่อนไขสำคัญในการ นะป้องสังคมปกป้องสังคมและประชาชนเช่นผู้ผลิตต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเพื่อปกป้องเด็กและเยาวชนแม้เข้าสู่วงจรการผลิตเสียเองลำพังกินกันอย่างเดียวก็ห้ามยากแล้วเรื่องแบบนี้ฝ่ายค้านต้องตระหนักบ้างนะฝ่ายค้านนะคุณสำนึกบ้าง ธนกรยังบอกว่าส่วนเงื่อนไขที่ต้องนะครับทำตามพรบโรงงานนั้นมีสำหรับรายขนาดกลางขนาดใหญ่เท่านั้นส่วนรายเล็กผลิตที่บ้านนั้นมีข้อกำหนดเพียงแต่ว่าใช้สถานที่ที่มีความเหมาะสมปลอดภัยต้องมาขออนุญาตก่อน นะจะให้ทุกรายตั้งแบบไม่มีเงื่อนไขได้อย่างไรถ้าส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างจะทำยังไงเวลามีคนรอบข้างร้องเรียนสร้างความเดือดร้อนจะใช้กฎหมายใดในการแก้ไขหากให้อิสระในทุกอย่างขนาดนี้รู้หรือไม่ว่าโรงสุรามีน้ำเสียมีกลิ่นนะมีแหล่งความร้อนอย่างเช่นการตั้งหม้อกลั่นและแอลกอฮอล์สุราคือเชื้อเพลิงดีๆนี่เองอันตรายเกิดขึ้นได้ใช่ไหมจะไม่มีเงื่อนไขเพื่อความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรส่วนการ นะให้รายเล็กขยายขึ้นเป็นขนาดกลางก็จะมีระยะเวลาดำเนินกิจการหนึ่งปีก่อนเพื่อดูความพร้อมความปลอดภัยปัญหาคุณภาพสิ่งปนเปื้อนความสะอาดหรือแม้กระทั่งการร้องเรียนต่างๆหากมีการดำเนินการด้วยดีก็ไม่มีอะไรมีปัญหาก็ขยายกิจการต่อไปได้ มาตรฐานคุณภาพสุราก็มีความสำคัญนะรายเล็กรายใหญ่ต้องผลิตได้มาตรฐานขั้นต่ำเท่าเทียมกันนะเพราะว่าสิ่งปนเปื้อนการหมักสุราหรือเบียร์มีมากอย่างเช่น แกพูดถึงอะไรนะ นะอะซิตันอะซิตันดีไฮด์นะครับที่เกิดจากการหมักนะ สารปนเปื้อนอย่างเช่นยากำจัดศัตรูพืชเอ้าโลหะหนักเอ้าใส่ไปด้วยนะฮะสารเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อสมองต่อตับไต จะป้องกันประชาชนส่วนใหญ่ที่เป็นผู้บริโภคด้วยรัฐบาลต้องเสียงบประมาณมาดูแลประชาชนอีกเพิ่มปีละเป็นแสนล้านบาทถ้าปล่อยปละละเลยเปลืองงบโรงพยาบาลเขาว่างี้ นะจึงต้องมีเงื่อนไขให้ได้มาตรฐานสุรา ฝากทิ้งท้ายครับคุณธนากรบอกว่าดังนั้นรัฐบาลก็เลยมีความจำเป็นครับต้องออกกฎกระทรวง นะที่มีการเปิดกว้างให้ผลิตได้มีการยกเลิกเงื่อนไขกำลังแรงม้าและเครื่องจักรและทุนจดทะเบียนในขณะที่ต้องมีเงื่อนไขครอบคลุมการป้องกันเยาวชนปกป้องสิ่งแวดล้อมจากการผลิตปกป้องสุขภาพของประชาชนล้วนเป็นเงื่อนไขที่มีขึ้นเพื่อประโยชน์ต่อเยาวชนและประชาชนนะครับไม่ใช่คิดถึงแต่เรื่องเสรีกันอย่างเดียวที่สำคัญการออกกฎกระทรวงรอบนี้ก็มีผลทันทีไม่ต้องผ่านร่างพรบใช่สิครับออกได้ง่ายนะและไม่ต้องรอกฎหมายออกกฎกระทรวงหลายรอบในภายหลังซึ่งหากรัฐบาลหน้าไม่ยอมออกกฎกระทรวงจะทำอย่างไรล่ะดังนั้นรัฐบาลนี้ทำให้แล้วเนี่ยกฎกระทรวงเนี่ยดีกับทุกฝ่ายขอให้ทุกฝ่ายค้านเนี่ยนะทุกคนที่ค้านเข้าใจและคิดแบบ นะคิดแบบอย่าคิดแบบไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมต้องหัดมองให้ครบทุกมิติ นะแก สอนไปเลยนะสอนเลยว่าต้องหัดให้มองมองให้ครบทุกมิติ เนี่ยนะ โอ้มุมมองคุณธนกรนี่เปรียบเทียบเหมือนถ้ามันเสรีเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะสุขภาพนะเมาแล้วขับนะเสียงงบประมาณในการดูแล เรื่องของโรงพยาบาลอีกนะ คือคุณผู้ชมครับไอ้ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นแล้วเสียงงบประมาณด้านโรงพยาบาลเนี่ย เราต้องมาดูปริมาณการบริโภคในประเทศครับไม่ใช่ว่าพูดลอยๆไม่ใช่ว่าผลิตทุกบ้านได้แล้ว ขายขายกันได้แล้วมีรายได้รวยกันแล้วมันจะมีผลกระทบด้านสุขภาพมากขึ้นคนดื่มมันก็ดื่มครับคนไม่ดื่มมันก็ไม่ดื่ม นะครับคนดื่มในชุมชนยิ่งดีซะอีกเดินกลับบ้านได้ นะไม่ต้องไปโรงเหล้าโรงเบียร์ขนาดใหญ่ไม่ต้องไปร้านอาหารหรูหราแล้วขับรถกลับนะครับถ้าสมมุติปริมาณการบริโภคภายในประเทศ มันยังมีเท่าเดิมเม็ดเงินเท่าเดิมแปลว่าอะไรครับแปลว่าคนป่วยจากสุราก็จะเท่าเดิม ถูกไหมครับ คนป่วยจากสุราเท่าเดิมงบประมาณด้านสาธารณสุขก็ไม่ได้มากขึ้น นะครับ การจะเสียงบประมาณ การรักษาพยาบาลสาธารณสุขมากขึ้นเนี่ยมันต้องแปลว่าปริมาณการผลิตมันมากขึ้นการบริโภคมากขึ้นเท่านั้นแต่นี่ยังไม่มีอะไรชี้วัดว่ามันจะมากขึ้นได้ขนาดไหน นะครับ นั่นคือในแง่ของสาธารณสุขที่เอามาอ้าง ความปลอดภัยที่เอามาอ้างก็เช่นเช่นเดียวกันถ้ากินใกล้บ้านทานใกล้บ้านความปลอดภัยก็มากกว่าเมาแล้วขับก็ไม่มี นี่คือข้ออ้างที่ถูกน่าจะตีตกไปนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อบริโภคกันเท่าเดิมแต่รายได้เนี่ยถ้าเป็นสุราก้าวหน้ามันจะ เข้าไปอยู่ในชุมชนได้มากขึ้นแน่นอนประหยัดค่าใช้จ่ายในการดื่มได้งานสังสรรค์ประเพณีก็ใช้ของชาวบ้านได้เงินที่กระทบ กับโรงงานขนาดใหญ่เนี่ย มันก็มีอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญเอง สิ่งแวดล้อมมันจะเสียไปไหม ก็โรงงานผลิตขนาดใหญ่ที่สร้างมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมสร้างน้ำเสียอยู่ในเวลานี้ทำลายสิ่งแวดล้อมในเวลานี้ ยอดขายตกมันก็ต้องลดกำลังการผลิตไอ้นั่นนะฮะ ดีต่อสิ่งแวดล้อมขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์